ครับสำหรับพี่น้องเพื่อนช่างที่จะทิ้งจอเบอร์นี้ครับนะ เป็นเบอร์ LSC 320 AN10 -0อะไรแล้วแต่นะครับนะ จอเบอร์นี้จะแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือนะเหมือนกับว่าครอบตัวเดียวนะก็จะมี2ฝั่ง ก็จะมีฝั่งที่ดีฝั่งที่เสียอาการหลักๆก็คือจะเป็น เปิดติดจอมืดนะเคาะมีแสงนะครับนะ ตัวนี้แก้ไขฝั่งขวามือนะครับนะ ตรงนี้ครับนะ ประมาณ 6 พินครับนะ 6 พินนะครับ ตัดอย่างนี้นะครับนะ ผมจะลองดูภาพครับนะ ตัดเรียบร้อยแล้วครับนะ เดี๋ยวให้ดูภาพนะครับ เปิดเครื่องครับนะ จะดูภาพจะมาเลยไหมดูนะครับนะ ก็ถ้ามีก็ไม่ต้องทิ้งจอนะครับนะ ก็ สามารถนำมาแก้ไขได้เลยนะครับนะ เปิดติดนะครับนะ มาแล้ว
โดยเฉพาะในช่วงของ
ภาพสวยงามเลยครับนะไม่มีเส้นเลยครับสวยกิ๊กเลย
ที่แดดแรงๆเลยตั้งแต่ 11 โมงตอน
นะครับ
11 โมงเช้าไปจนถึงบ่าย 3 เนี่ยตอนนี้
ประมาณนี้นะครับนะ
แดดแรงมากนะคะ ก็ให้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในแดดร้อนๆนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆละกันเนาะ
ใช่